ครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีเรือประมงลำหนึ่งนะครับออกไปหาปลาตามปกติแต่ปรากฏว่าเกิดเรือพลิกคว่ำนะครับ
ค่ะ
ก็ส่งผลให้เจ้าของเรือและลูกเรือนะครับลอยคออยู่กลางทะเล 3 คนด้วยกันกว่า 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ก็โชคดีคือมีเรือประมงอีกหนึ่งลำผ่านมาพอดีนะครับ ก็ช่วยชีวิตเอาไว้ได้นะครับ เมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่นะครับรับแจ้งจากชาวบ้านครับมีเรือประมงพื้นบ้านประสบเหตุจมกลางทะเลนะครับ ก็รอการช่วยเหลือนะครับเลยประสานไปที่มูลนิธิสยามร่วมใจนะครับนำเรือเนี่ยออกไปช่วยเหลือลูกเรือ ก็ค้นหาเรือกันนะครับ จุดที่เรือจมเนี่ยประมาณสักห่างจากฝั่งประมาณ 2 ไมล์ทะเลด้วยกัน พอเจ้าที่เองออกไปตรวจสอบนะครับ ไม่นานก็พบนะครับ ผู้ประสบภัยเป็นชาวประมง 2 คนนะครับ มีเยาวชนอีก 1 คน คือได้รับการช่วยเหลือจากเรือประมงอีก 1 ลำก่อนนะครับ คือเรือผ่านไปพบก็ช่วยเหลือขึ้นมาก่อนทั้ง 3 คนปลอดภัยนะครับ มีเจ้าของเรือคือคุณธงชัยอยู่สมศรี มีลูกเรือนะครับ คุณสุเนศอุตมะ แล้วก็มีเด็กชาย1คนนะครับ เป็นเยาวชนอายุ 12 ปีครับ
คุณธงไทยเจ้าของเรือเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเองก็ออกไปหาปลาตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้แล้วพอไปถึงกลางทะเลค่ะเรือก็เกิดพลิกตะแคงคว่ำลงโดยที่เจ้าตัวก็ยังไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะจากนั้นก็เลยได้พยายามเกาะไม้กระดานที่ลอยอยู่เอาไว้ส่วนเด็กชายเอค่ะก็สวมเสื้อชูชีพเลยไม่ได้รับอันตรายนะคะขณะที่เรือกำลังจมก็พยายามหาโทรศัพท์คือโทรหาภรรยาพยายามที่จะส่งข่าวว่าเรือล่มอยู่กลางทะเลให้รีบขอความช่วยเหลือสักประมาณครึ่งชั่วโมงเคราะห์ดีมากคุณผู้ชมที่มีเรือประมงแถวนั้นเขาผ่านมาเห็นพอดีนะคะเลยช่วยเหลือเอาไว้ได้ค่ะจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะก็สามารถช่วยขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จค่ะส่วนสาเหตุคาดว่าเรือน่าจะทำจากเรซินแล้วก็มีอายุการใช้งานมานานพอสมควรแล้วนะคะคุณผู้ชมลองดูรอยโหว่ที่ทำให้น้ำซึมเข้าไปในเรือเจ้าหน้าที่คาดว่าตรงนี้เนี่ยแหละค่ะทำให้น้ำเข้าจนเป็นสาเหตุทำให้เรือพลิกคว่ำค่ะ
ครับ ครับ ครับดูจากสภาพนี่รูที่รั่วนี่ก็ใหญ่เลยทีเดียวนะครับก็โชคดีที่มีเรือหนึ่งลำผ่านมาพอดีแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้นะครับ
ใหญ่ค่ะ ค่ะคือเรือก็เก่าด้วยนะคะคือช่วงนี้ชาวประมงเนี่ยออกเรือออกทะเลไปก็ต้องเช็คสภาพเรือด้วยว่ามันพร้อมสมบูรณ์หรือเปล่า
ครับ